เอาอู้ยังไง
เฮ้ย
นั่น นี่นั่นไปตามเลย นั่นนั่นนั่นยังวะอะไรวะแบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้สุดยอด
ตามมากัด ปอมเอนะครับผม เดี๋ยวลองตีเข้ายัด เข้าใต้ต้นไม้นะครับ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปได้ไหม นั่นไง
เอาหนูแล้วตีแบบ ที่ไทย จะแข่ง ว่าได้ปะ
ไอ้ดอกนี่นี่นี่ยัดเข้าไปนี่
นี่
เอามายืนข้างหลังพอที่ก่อน
จะตีไปไกลๆ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวแบบ บ่ได้ ฮะ เอาต้นไม้ที่กินเงิน เฮ้ยเกิดมันถือข้างเลย ไม่ใช่
ไม้ขยะเด้อโอ้ไม้น้ำดำ เขาก็เรียกน้ำลงเรียกน้ำดำเฮ้ยพี่ปัง
คิดฟ้า พี่ปู่หาน้ำแน่
น้ำดำเด้อเอาอู้ยังไง
เฮ้ย
นั่น นี่นั่นไปตำเลย
นั่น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 
เอ้ายังวะอะไรวะแบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้สุดยอด
ตามมากัดอย่างนี้
เจอช็อตนี้โอ้โห
ขั้นเกือบรุดมือ
เห็นช็อตกัดแล้วมั้งกัดอยู่ตีนนี่
เจอเยอะ โอ้ หายากนะเนี่ย
เออมันตามเหยื่อมายังไงอะน้องเฟิร์ส
ไม่น้องเฟิร์สเห็นมันจีบก็เลย
<laughs> ตามมาถึงตีนเลย
เกือบขั้นรุดมือ
มันกัดจะเนี่ยหรอ
มัน
นี่ตรงตีนมันมันตามมายังไงไม่รู้เนี่ย
ขอโชคฟ้าก่อนเลย
โอ้ย
อืม ท่อนใหญ่
<laughs> เอา เอามาโชว์
อืม ผู้แก้มแตกเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อขยับกล้องกล้องลงก่อน
ไปข้างบนไปข้างบน
ตรงนี้ <laughs> นี่ครับผมตามมาอย่างเงี้ยมากัดตรงเนี้ย
เนี่ยเฟิร์ส
ริมฝั่งเลย โอเคเดี๋ยวให้น้องเฟิร์ส
หนึ่งตัว อืมดิ
บอกให้นะด้วยมันตามมายังไงเมื่อกี้
เมื่อกี้น้องเฟิร์สเห็นมันจีบก็เลยตีใส่ skipping เลย มันตามมากัดเลย
<laughs> กัดตรงนี้เลยครับผมใกล้ๆเนี่ย
ตูม
กัดแบบยังไงไม่รู้อะแบบฟุกๆอะ
โอเค
โอเคฝากผลงาน กับปอมเอนะครับผมเป็นกับปอมเอ
ฝากผลงานด้วยนะครับกับกระปอม A by นะเป็นหนึ่ง สุดยอดมากครับ
นั่นนั่นเฮ้ยก็เรียกทางพี่อะไรอะไรอะไรกลับมา
<laughs> โอ
โคตร้ที่ดอก
กัดอย่างนี้ก็มี
กระปอมอี โดน โดนเลยครับ
ไซส์สวยๆอ้วนๆเลย สคิปเข้าไปนะครับใต้พุ่มไม้เมื่อกี้ สคิปไม่สวยหรอกยังไม่เก่ง แต่ก็โดนนะครับผม ใส่อ้วนๆเลย กับผมเอสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับ ฝากผลงานมาด้วยนะครับผมกับปอมเอบายนะเป็นหนึ่งนะครับผม สุดยอดครับผม